ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะแอดมินหนูน้อยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อจ้าเด้อคลิปนี้อยู่บ้าน ที่กทมเนาะจ้าเนาะ อากาศร้อนร้อนท่านผู้ชม มาอัดคลิป จะมาเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยฝันแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคลิปนี้แอดมินหนูน้อยอัดวันที่ สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่กดแล้วนั่นแอดมินหนูน้อยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสำหรับเอ่อ บางท่านกดไลค์บ่ได้เกิดจากอีหยังแอดมินก็บ่รู้เด้อท่านผู้ชมบ่กดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะท่านผู้ชมเนาะ เข้ามารับชม แอดมินก็ดีใจแล้วเด้อจ้าเด้อกด กดติดตามไว้กดกดไลค์ บ่ได้อันแอดมินก็บ่รู้เด้อท่านผู้ชมบ่รู้ว่าเป็นหยังกดไลค์บ่ได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดมินก็ บ่ได้ตั้งอีหยังไว้นะ ท่านผู้ชมก่อนจะไปเข้าเรื่อง เด้อจ้าเด้อความฝันนี่ แอดมินหนูน้อยเป็นคนฝัน แต่ว่าแอดมินหนูน้อยว่าฝันแบบนี้มันแม่นแล้วเดิท่านผู้ชม ฝันแบบนี้แอดมินคิดว่ามันแม่นอยู่นะ คันคันงวดวันที่สิบหกเมษายนนี่บ่ออกอย่าลืมตามไปอีกงวดหนึ่งเด้อท่านผู้ชม แอดมินอยากจะเล่าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ เลขมาบ่มานั่นแอดมินก็บ่รู้ แต่ว่าแอดมินคิดว่าฝันแบบนี้มันมันแม่นเด้ท่านผู้ชม ก่อนจะไปเล่าความฝันเนาะจ้ะเนาะ ก่อนหน้านี้แอดมินก็ได้ลงคลิปที่ว่าพ่อเพิ่นฝัน เกี่ยวกับอ่าพญานาคที่ว่าจะมาให้โชคให้ลาภ แอดมินก็เลยได้ไปซื้อ รางวัลลอตเตอรี่ไว้ได้สองใบท่านผู้ชมได้สองใบ หมายเลขอัน เจ็ดเก้าท่านผู้ชมแอดมินซื้อเจ็ดเก้า แอดมินหาซื้อหนึ่งเจ็ดเก้าบ่ได้ล่ะท่านผู้ชมก็เลยได้ สองเจ็ดเก้ากับศูนย์เจ็ดเก้าท่านผู้ชมพอแอดมินซื้อไว้แล้ว แอดมินฝันเด้อท่านผู้ชมแอดมินก็เลยฝัน ฝัน ฝันว่า เดี๋ยวสิเริ่มจังใดล่ะท่านผู้ชม แอดมินฝันว่าได้ย่างไปไสบุในความฝันเนาะท่านผู้ชม คล้ายๆจะไปเที่ยวนี่ล่ะท่านผู้ชม บัดย่างไปคนเดียว ในความฝันน่ะ มีแอดมินคนหนึ่งย่างเข้าไปมันจะเป็นคล้ายๆหมู่บ้าน แล้วก็มีเซเว่นอยู่ท่านผู้ชม มันเป็นเซเว่นซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินน่ะย่างไป ไปหลง หลงเข้าไปมองซุ่มโจรท่านผู้ชม แอดมินเลยหลงหลงเข้าไปมันมันเป็นเส้นทางวนเวียนเด้อท่านผู้ชม ในความฝันเนาะ มันเป็นเส้นทางวนเวียน แอดมินก็เลยหลงเข้าไปหลงย่างเข้าไปมันก็เป็นคล้ายๆเซเว่นแหละท่านผู้ชม อันที่เป็นซ่องซุ่มโจรนั่นน่ะไปที่นี่แอดมินก็เลยหลงย่างเข้าไป ก็เลยออกมาย่างออกมา ก็เลยออกมา ก็เลยมีอันผู้ชายชุดดำเขาลัดทางไว้แอดมินก็เลยย่างออกมาแล้ว เขาเลยว่าก่อนจะออกไปต้องมีบัตรมาแลกออกไปเด้เขาว่าจั่งซี้คันบ่มีบัตรมาแลกออกไปออกบ่ได้เขาว่าจั่งซี้แอดมินบ่มีบัตร แอดมินก็เลยว่าหลงเข้ามาซื่อๆแอดมินว่าหลงเข้ามาซื่อๆบ่ได้มาเฮ็ดหยังบัดทีนี้แอดมินก็เลยออกมา เขาก็เลยลัดทางไว้ ก็เลยสิเอาปืนยิงแอดมิน เขาสิเอาเอาปืนยิง เพราะว่าเขามีปืนเนาะท่านผู้ชม เขาเป็นโจรคนเดียว แอดมินก็เลยกลับเข้ามาคือเก่าย่านเขายิงเจ้าของ ก็เลยกลับเข้ามาคือเก่า กลับเข้าไปเขาจับไปแล้วท่านผู้ชม เขาจับไปในซ่องโจรนั่นแหละ บัดนี้ เขาจับไปเฮ็ดหยังติ เขาจับไปเฮ็ดแนวบ่ดีท่านผู้ชม ในความฝันแอดมินเนาะ เขาจับไปไปเฮ็ดแนวบ่ดี จะไปเฮ็ดงานให้เขานะท่านผู้ชม บัดที่นี่ บัดนี้ มีแฟนแอดมินนำมาซอยอยู่นำมาซอย เขาตัดสัญญาณโทรศัพท์ติดต่อไผบ่ได้เด้ท่านผู้ชม ในความฝันเนาะ เขาสิตัดสัญญาณโทรศัพท์ บัดที่นี่แฟนแอดมินก็เลยมาซอย ซอยขับแท็กซี่อะท่านผู้ชม แท็กซี่เขียวเหลืองน่ะ ของของแอดมินคันนี้ล่ะ ทะเบียนรถแท็กซี่นั่นมันสามสามหนึ่งสองเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าแท็กซี่นี่บ่เป็นหยัง แฟนแอดมินก็ยังนำไปซอย อ่า ในความฝันก็บ่รู้ว่าเพิ่นรู้ได้จั่งใดแต่ว่าเพิ่นนำไปซอยเนาะ ซอยบ่บ่ได้ท่านผู้ชม ซอยแอดมินออกมาบ่ได้ เข้าไปซอยขับแท็กซี่เข้าไปเลย เข้าไปในในซ่องโจรนั่นแหละ เขายิงแฟนแอดมินตายจ่อยท่านผู้ชม ซอยแอดมินออกมาบ่ได้ แฟนแอดมินนั่นตายเลยท่านผู้ชมในความฝันน่ะบัดที่นี่มันก็เลยตื่นท่านผู้ชมแอดมินก็เลยตื่นขึ้นเลยเพราะว่าต่อไปก็บ่รู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นเนาะอายุแฟนแอดมินสามสิบเจ็ดอย่างสามสิบแปดปีนี้ท่านผู้ชมแฟนแอดมินอายุสามสิบเจ็ดอย่างสามสิบแปดแต่ว่าอายุแอดมินสามสิบแปดอย่างสามสิบเก้าท่านผู้ชมเกิดคนละพศคนหนึ่งเกิดอ่าสองห้าสองหกคนหนึ่งเกิดสองห้าสองเจ็ดปีหนึ่งท่านผู้ชมแอดมินเกิดก่อนแฟนปีหนึ่งนั่นล่ะท่านผู้ชมฝันเท่านี้ล่ะท่านผู้ชมแอดมินว่าจะบ่มาเล่าให้ฟังแล้วมันสิแม่นบ่แอดมินก็นั่งคิดอยู่สองมื้อเพิ่นเด้ท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบห้าสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้โชคดีทุกท่านเด้อท่านผู้ชมถ้าเลขที่แอดมินซื้อไว้นั้นมันมีเจ็ดเก้าตัวเดียวท่านผู้ชมที่แอดมินซื้อไว้เนาะอันมาบ่มาบ่มาแอดมินบ่รู้แต่ว่าแอดมินฝันแบบนี้ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมไปตีเอาเองก็ได้มันก็ตีบ่ยากนะท่านผู้ชมเพราะว่าก็มีแค่สามหกสามเจ็ดเท่านั้นเนาะอายุมันน่าจะไปเกี่ยวกับอายุแฟนแอดมินหรือเปล่าเพราะว่าเขายิงเขายิงแฟนแอดมินตายเลยท่านผู้ชมบ่รู้ว่ายิงจักนัดเด้อแต่ว่าตายแล้วก็ทะเบียนรถแท็กซี่ก็สามสามหนึ่งสองแท็กซี่นั่นก็บ่ได้เป็นหยังเพราะว่าเขาเขายิงแฟนแอดมินตายเท่านั้นตื่นขึ้นมาเลยท่านผู้ชมแต่ว่าแอดมินก็คิดหลายอยู่ว่ามันแม่นอยู่บ่แต่ว่าเลขเจ็ดเก้านี่มันเป็นเลขดังเด้อท่านผู้ชมแอดมินคิดว่าทางงวดนี้บ่มางวดหน้าสิตามสิตามไปจักสามงวดคันบ่มาก็ก็แล้วไปเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ล่ะความฝันแอดมินมีเท่านี้เด้อท่านผู้ชมคลิปนี้แอดมินก็อัดวันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ๊ะเนาะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นเนาะจ๊ะเนาะท่านใดที่ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ๊ะเนาะมื้ออื่นเลขออกขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะเด้อร่ำๆรวยๆเฮงๆเป็นเศรษฐีไปด้วยกันนะคะแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ